สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมชาดาฮิชาดานะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะ
คืออะไรคะชาดาชาดา
ก็คือจะเป็นแบบแนวการ์ตูนของญี่ปุ่นเหรอคะพ่อ
ใช่ค่ะ ดูมาจาก Netflix ใช่ไหมคะชื่อว่าอะไรจริงๆแล้ว
ชื่อว่าเป็น
Dragon Ball
แซ
เซตด้วย
หรือเป็นดราก้อนบอลก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นดราก้อนบอลนะคะก็จะเป็น หงอคงตอนเด็กแต่ถ้าเป็นดราก้อนบอลแซนะคะ ก็จะเป็น หงอคงตอนโตนะคะ
ว้าวแล้วหนูจะเล่นเป็นตัวอะไรคะวันนี้
โกฮังอยากร้องไห้
นี่เหรอคะโกฮัง
อะ อยากร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นตัวโปรดหนู
โอเคไปเล่นกันเลย
โอเค
<coughs> battle เลยครับ
พ่อหนู พ่อหนูเมาหรือ
เล่นเป็นอะไรดีคะจะมี damage tank และ technician ถ้าโกฮังต้องเป็น technician ครับ นี่
เทคนิคเชียลคืออะไรอ่ะ
technician น่าจะเป็นตัว support ให้เพื่อนๆนะคะในเกมเขาเล่นกันกี่คนคะเนี่ย
8 คนค่ะ
8 คนใช่ไหมคะ <coughs> แบ่งเป็นฝั่งละ4-4หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ แต่ทำไมมัน8 คนหรอคะพ่อ
ก็เป็นทีมนะครับทีมละ4 คนก็เลยรวมกันแล้วเป็น8 คน
พ่อคะ
อ๋อเรามีอะไรเนี่ย
หา
super damage boost คิว
เลย
เก้า โอเค
<laughs>
อ๋อนี่เราสามารถได้2ตัวเราจะเป็นนะคะโกฮังเนาะ
โกฮัง
โอเคเรามีโกฮังกับคุริลิน นี่มีเวลาให้25 วิในการเลือกตัวละครเพื่อนเรามีเบจิต้าและ มีพิกโลโอเคเราเป็นโกฮัง
เฮ้ย
นี่มีตัว support เราด้วยหนึ่งตัวนี่ helper เขาช่วยทำอะไรคะสามารถ summon a right fire along your battle โอ้อาจจะเส
พ่อพ่อพ่อ
กตัวอะไรออกมาให้เราด้วย เย่เย่เรียกไปด้วยเลยเนาะ โอเค auto
อ๋อ
ไปเลยโอเคเข้ามาแล้วนี่ฝั่งเรามีใครบ้างคะ
จอ อ๋อจะมีเป็นหงอคงนะคะ
ฟูฟูฟู นี่ตัวเราค่ะ นี่เพื่อนเรากโลเบจิต้า
ใช่
นี่คือทีมหอลิสหุ้ยมีบูด้วยโกฮัง มีเบจิต้าโอ้นี่คือทีมที่เราจะต้องไปสู้โอเค
ไม่นะหงอคง
ลิสกดปุ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวพ่อบังคับตัวให้เราไปทางนู้นกันค่ะ
ไม่นะหงอคง
เจอตัวแล้วสู้สู้ยิงแล้วยิงยิงโอ้เร็วเก็บเลเวลค่ะ เราเป็นคน support เพื่อนนี่อันนี้ยังไม่ไหวยังไม่ไหว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเบจิต้าอยู่ข้างบน ตามเบจิต้าไปเร็วนี่เบจิต้าอยู่นี่ เอาเร็วช่วยนี่ลบลูกบอล โอเค
พ่อไม่นะหงอคง
เลย ตีเลยค่ะช่วยตีเร็ว นี่ตัวนี้เล็งให้โดนแล้วยิง ปุ้งโอ้ยเฉียวไปนิดเดียวค่ะ นี่คืออะไรเติมพลัง
ไม่นะงอคง
นี่ตัวนี้ ช่วยเลยตุ้มตุ้มตามเบจิต้าไปหมอเบจิต้าเตะแรงปิวไปนู่นเลยค่ะ อุ้ยเบจิต้ายิงเร็วพลังเอาเล็ดอลิสยิงเร็วพลังเล็งให้โดนยิงปุ้งโอ้โหโดนเพื่อนดีใจด้วย อุ้ยมีเพื่อนมาเร็วอลิสยิง ยิงยิงยิงนี่ฝั่งศัตรูมาเบจิต้ามา ยิงแล้วค่ะเร็วเล็งให้โดนยิงนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เร็วเร็วเร็วยิงยิง โอ้โหเขาหนีไปได้เลย โอเคไม่เป็นไรเก็บเลเวลที่ตัวนี้ค่ะ โอ้ยเบจิต้ายิงไปนู่นแล้วตุ้มตุ้ม
ไม่นะงอคง
ปิ้ว
ไม่นะงอคง
หมอคงคือใครคะหนูมากับเบจิต้าไม่ใช่เหรอเนี่ยเพื่อนหนูนู่นมาอีกคนแล้วไปช่วยแล้วยิง อู้ยิงให้โดนปล่อยค่ะ เอาเร็ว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  โอ้เพื่อนเราโดนไปหลายครั้งแล้วนู่นไปนู่นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังโดนโหหลบได้นี่คือเสาของเขา
ไม่นะงอคง
เร็วเก็บ
งอคงอยู่คนละทีมไง
เอาหนูยิงสิคะเร็ว นี่มาแล้วคนนี้ เก็บเร็วยิงต้น เอาไปทางไหนนะคะยิงไม่โดนอีกแล้วหลบได้เก่งมากนี่เอายิงตัวนี้ อุ้ยหลบอุ้ยมาแล้ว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 หลบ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 ไปแล้วโอ้ยโอ้ยเราจะตายแล้วพลังเราเหลือน้อยให้เบจิต้าไปช่วยเบจิต้าช่วยเรายิงหนูยิง ยิงเลยยิงที่เขานั่นแหละยิงเลยค่ะโอ้ โหไปแล้วเขาจะตายแล้วเร็วเร็วเร็วไปชูเย่เราชนะเขาได้แล้ว ว้าวออกเร็วเก็บเร็วค่ะ อยู่ตายไปแล้ว กลับมาเติมพลังก่อนดิเติมพลัง ชาร์จพลังก่อนค่ะ ให้เทพเจ้าเติมพลังให้เราก่อนโอเคเต็มแล้วไปช่วยเบจิต้า เบจิต้าก็มาเติมพลังเหมือนกันโอ้โห ไปเลยน้อยนำไปเลยเบจิต้า วันนี้ทำอะไรอยู่ครับบอกเพื่อนด้วย
เล่นเพลินนะคะ
หนูพูดได้เรื่อยๆเลยค่ะพูดไปเลยค่ะ หนูพูดเลยค่ะ
เล่นเพลิน เล่นเพลินก็เลยลืมพูด
พูดเลยหนูทำอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเอาแล้วเบจิต้าไปไหนแล้วอะ
กำลังเติมพลัง เอาเบจิต้า
เอานี่เพื่อนเขาว่าโอ้กลับมาแล้วโอ้เบจิต้าไม่อยู่แล้ว พูดหรือเปล่าเบจิต้าทำอะไรอยู่ในนั้นอ่ะโอ้โห เบจิต้าเอามาช่วย โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวนี่นู่นเบจิต้าอยู่ตรงไหนนั่นไงเบจิต้าเราเร็วช่วยเขามานี่ยิง ยิงแล้วยิงยิงยิงให้โดนไม่โดน เร็ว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 โอ้โห แล้วนี่คนนี้หลอดพลังแดงคือคนที่เราตีตีตีโอ้เขาจะหนีแล้ว โอ้ย นี่เบจิต้ามาช่วยแล้วยิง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 เลยยิง ปุ้ง นี่นี่เขามาทุบป้อมแล้วโอ้นี่เขามานี่แล้วตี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 กัดตี ตีแค่ตีตี ตีแล้วเนี่ย ปุ้ง เอาตีศัตรูเลยค่ะ
Aliz กำลังหาศัตรูใหม่อยู่
นู่นตามไปช่วยคุณเบจิต้าเร็ว
โอเคจ้า
มันเป็นไหมคะ นี่ค่ะ
เฮ้ย
ข้างเวทโต้ค่ะ
พ่อขา ไปทางนู้นค่ะ
ไปหาใครคะ
เราต้องนั่นนั่นนั่น อุ้ยพุ่ง
โอ้ระเบิดพลังเอาโอ้โอ้เอาเร็วตีตีกดชิปเจ้าค่ะไปเลย นู่นเลยครับตีเย่โอ้โหดีค่ะเราเป็นคนช่วยเบจิต้า เฮ้ยต้าเราไปไหนแล้วนู่นตามหน้านู่นแล้วโอ้ นู่นเบจิต้าเข้าไปแล้วช่วยกันยิงแล้วยิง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  เฮียโอ้เบจิต้าโดนออกมาแล้ว เร็ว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 ใครไปนู่นแล้ววะบินหนีไปแล้ว เราต้องคอย support อุ้ยเบจิต้ามาอีกคนนึงเอาเบจิต้าโอ้โห โดนโชว์ โดนต่อยค่ะ โอ้โหตามไม่ทัน เร็วเร็วเร็วตามไปช่วยค่ะ บินเร็วบิน
โอ้ my god เขาเร็วมากเลยอ่ะ
นี่ต่อยเร็วต่อย ตุ้ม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 เอ้ยโอ้ยฟัง
ก็
ปุ้ง เร็วอีกนิดเดียวต่อยแล้วค่ะ ไปเร็วเร็วอีกนิดเดียวโอ้โหได้ด้วยตุ้ม
โหเตะไปไกลมาก
เย่ เตะปิวเลย
เตะปลิวไปหาดาวนาแม็ก
ดานาแม็กเลยเหรอโหดานาแม็กเขาไปทำอะไรกัน ตามไปกีตาร์ไปกีตาร์เฮ้ยเราช่วยแล้ว
ดาวไปทำไม
มีพลังเราจะหมดแล้วค่ะเราขอเฮ้ยเพื่อนเข้ามาช่วยแล้วเร็วช่วย ว้าวระเบิดพลังแล้วยิงยิงใส่เขาเร็วยิงทางนู้นทางนู้นไง ยิงยิงไป โอ้โหโดนเขาเตะปิวกลับบ้านเลยค่ะ
จะป้าอะไร
รอเกิดค่ะตุยแล้วค่ะเฮ้ย ข้างล่างก็โดนตีจะโอ้โหข้างล่างเราโดนเขาโจมตีมาไกลแล้วนี่เดี๋ยวเราต้องไปช่วยข้างล่างแล้วเปล่า
ใครโดนตุย
เนี่ย
เฮ้ยเบจิต้า เบจิต้ามาเบจิต้าก็ตุยอะค่ะ
พร้อมกันเลยเขามาใช้ท่าไม้ตายเปล่า เฮ้ยข้างบนมานู่นแล้วเร็วไปช่วยป้องกันพิกาโลค่ะพิกาโลอยู่ข้างบน
โอเค
นี่มาแล้วนี่เอาเร็วตีตีตีตรงนี้ ตีตีตีค่ะไปพลังเลย สอบไปค่ะมาช่วยพิกาโลได้ทันการเกือบไปแล้วพิกาโล เอามาช่วยนายแอล เราโดนอะไรอ่ะ เราโดนหยุดล่ะ เราโดนหยุดเวลาเหรอคะ
ค้าง
เราโดนหยุดเวลากดคลิกที่ตรงนี้ค่ะ
เอา
อ้าว network หลุดค่ะ
เน็ต อะไรนะ
network หลุด
network คืออะไร
เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมีปัญหาแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เรา bye bye เพื่อนหน่อยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะเราเพิ่มเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ลีด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย